โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น memesea แล้ว
What the dog doing?
ทำไมตัวผมวิ่งอยู่กับที่แบบนี้เนี่ย มีฝั่งฟอปป้ากับชีม แต่ผมอยากเป็นโจรสลัดเพราะฉะนั้นเลือกฟอปป้าเลย ผมได้เล่นไปแล้วนิดนึงนะครับ ผมก็เลยเลเวลห้า
Yeah, boy.
อ้าวตรงนี้ฟอปป้าเลเวลหนึ่ง โอ้ จะตาย อือหือเหลือหนึ่ง เอ้า
Bye, have a great time.
โอ้ฆ่าแล้วไปเลย เอาเฮ้ยต้องกดค้างเลย stat เอ่อโอเคมีแต้มอยู่สามสามอัพเลือด โอ้ ระบบดี โอเค เบปอน เดี๋ยวยังไม่มีอาวุธดี เมลีก่อน กดผิดอีกแล้ว อัปเกรด รับ quest ต่อ อืมอืมมีอยู่ห้าพันทำอะไรได้บ้าง ดอช คาตาน่าราคาห้าพันพอดี โอ้โห ปล่อยก่อน เซสปาพอยเตียงไม่ครับ Random Power คืออะไร อ้าวเร็วเลเวลห้าสิบ ป๊อปป้ากาชา สุ่มผล สองหมื่นห้าพัน โอ้โห เดี๋ยวมีโค้ดให้ใส่ไหม อะไรเนี่ยประตูไมครับ ประตูเนเธอร์ ยู เอฟ โอ อีกแล้ว อ้าว ดูดกลับมาส่งที่เดิม เบื่อที่วาร์ป เหมือนเกมนี้จะไม่มีโค้ดให้ใส่ ทำ quest รัวๆนะตอนนี้ อีกประมาณสาม quest แล้วผมก็จะได้ไปสุ่มผลสักที ไปสุ่มผลกันดีกว่า ไปเดี๋ยวรูปป๊อปป้า สุ่มเลย เลเวลห้าสิบ โอ้โห ไปฟาร์มต่อก็ได้ ตอนนี้เลเวลสามสิบแปดแล้ว อีกสิบสองเวล อัพหมัดดีกว่า จะได้เป็น One Punch Man
Later.
โอเค ได้สุ่มสักที เพื่อนเปิดประตูวาร์ปหนีไปแล้ว โอเค สุ่มเลย ได้ผลบาเลียห้าลงกินโล โอเค มันจะไม่ต้องฟาร์ม mastery skill Z X skill C เก้าสิบสอง โอ้บินอย่างนี้เลยเออ เกมอื่นเขาเดินบันไดขึ้น เกมนี้บินได้ นี่ต้องอัพและ อัพไปหมดเลย เพื่อความแรง ปิ้ว โอ้ร้อยกว่า อืม เอาลืมรับ quest โอ้ ต่อยังแรงกว่าอีก
เฮ้ยกูโดนเกลียน
เอาเฮ้ยโดนขัง no สุ่มไปเมื่อกี้สุ่มได้อีกแล้ว เล invisible food ทำไม เอ่อ มันเป็นรูเลยอะ
หายตัว
ฮะ เสียงภาษาไทยด้วย โอ้ ไม่ตีเราคืน เจอ เจอ โอเค เหมือนว่าตัวนี้จะเป็นบอส เวลร้อยหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันล่องหนนานแค่ไหน แต่แค่มันไม่ตีผมมาก็ดีแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตาย เอาลืมล่องหน โอ้ โอ้โห เฮ้ย มันจะฆ่าให้ได้เลยใช่ไหม อย่าตายซะฟอปป้า เพื่อตอนนี้เรากำลังฆ่าฟอปป้าเพื่อซื้อผลฟอปป้า แล้วก็รับ quest จากฟอปป้ามาฆ่าฟอปป้าอีกทีหนึ่ง เอาเป็นว่าผมจะตัดไปตอนที่ผมสุ่มได้อีกรอบนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะสุ่มได้แล้วนะครับ เอาเฮ้ยหยุดล่องหน สู้ไปทางแบบนี้แหละ โอเค ไปสุ่มผลกันเลย เดี๋ยวนะ ที่สุ่มผลอยู่ไหนโอ้อยู่นู่น โอเค อ่า ได้ Fly Power เป็นรูปเครื่องหมายคำถามเลย เหมือนจะไม่มีประโยชน์ โอ้ แต่บินเร็วนะ บินเร็วมาก เอาเดี๋ยว โอ้นึกว่าผลเกิด เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากให้เล่นแบบอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ